เมื่อสถานการณ์เดินมาถึงแบบนี้เนี่ย เราจะดำเนินการ ขับเคลื่อน หรือแสดงศักยภาพของภาคประชาชน ต่อสถานการณ์ที่แหลมคมนี้อย่างไร
ลองนึกย้อนกลับไปเถอะครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งรัฐบาลของท่านยิ่งลักษณ์เนี่ย เขาก็ตั้งท่าจะล้มตั้งแต่วันแรก เพียงแต่ว่าสถานการณ์แล้วก็แก้ทีละเปาะทีละเปาะด้วยอยากจะเห็นภาพปรองดองกันนะครับไม่รุนแรงอะไรกันเนี่ย ไม่รู้จะค้านยังไงบอกว่า พระราชบัญญัติปรองดอง เป็นการช่วยทักษิณคนเดียว เห็นไหมฮะ การค้านทั้งหมดนี้ไปรวมศูนย์อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญหมดนะครับ
นั้น ผู้หญิงทุกคนสตรีทุกคนต้องเรียนรู้เรื่อง การใช้มือถือในการรับส่งข่าว ให้เร็วที่สุด ส่งข้อมูลให้เยอะที่สุด เพื่อที่จะได้ทันสถานการณ์ทันเกมเขา อย่างทุกวันนี้ดิฉันต้องฟัง ต้องดู ASTV เขาว่าเราอย่างไร ต้องแบ่งเวลานะคะ
วันนี้ คนที่ขับเคลื่อนมากที่สุดก็คือกลุ่มอันธพาลกลุ่มการเมือง ของผู้มีอำนาจที่มาใช้อยู่ จะเป็นหน้ากากขาวก็ดีหรือว่าคอมมิวนิสต์ เดิมที่บอกว่าเป็นคอมมิวนิสต์แต่งชุดคอมมิวนิสต์แต่ไม่ใช่ฮะ คนที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยรุ่นพี่สุนัยอย่างเงี้ยเป็นคอมมิวนิสต์ตัวจริงฮะรุ่น 70-80 ทั้งนั้นน่ะการยึดอำนาจไม่ว่าใช้ศาลรัฐธรรมนูญ คุณก็คือพวกกบฏ ต่อประเทศชาติคือคุณล้มล้างรัฐบาลที่มาจากประชาชน
สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่วันนี้แล้วเชื่อว่ามันจะต้องแรงขึ้นเนี่ย มันมาจากสถานการณ์ใหญ่จริงๆคือการหลักก็คือว่า ประเทศเราวันนี้เนี่ย มีกลัวการเปลี่ยนแปลงอยู่ แล้วความเปลี่ยนแปลงซึ่งมันหยุดไม่ได้กฎอนิจจังมันจะต้องเกิดแน่นอน ตรงนี้คือใครก็ห้ามไม่ได้มันจะต้องเกิด พอเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประเทศซึ่งวันข้างหน้าเนี่ย มันจะต้องเกิดแล้วเนี่ย ก็มีคนวิตกกันว่า การเปลี่ยนแปลงตอนนั้นเนี่ยมันจะคุมสถานการณ์ได้ไหม คุมได้ไม่ได้ถ้าคุมแล้วมันจะไปในทิศทางที่เขาอยากให้เป็นไหม
ยุคนายกทักษิณ เป็นนายกรัฐมนตรี5 ปีเศษเนี่ยประเทศมันไปไกลมาก จากรัฐบาลก่อนๆที่เป็นสมุนอำมาตย์เข้ามาครอบงำคนไทยจึงมึงจึงโง่มึงจึงจนมึงจึงเจ็บมึงจึงอยู่ในวัฏจักรแห่งความชั่วร้ายมึงต้องอยู่อย่างเนี้ย แต่ทักษิณมา ไม่เลย เอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง30 บาทรักษาทุกโรค
19 กันยามาเนี่ย เขาชนะ เขายึดอำนาจเราได้ แต่เขาก็ชนะไม่ตลอด เขาก็ต้องแพ้พลังประชาชน มาเลือกพรรคพลังประชาชนเอาแล้วกันนะฮะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ อย่างที่หนึ่งเนี่ยพิธีกรเราเนี่ยนะครับ หรือข่าวเราเนี่ยพูดไม่ทันเขา อย่างหนึ่งเลยนะครับ ไม่ทันเขา อยากจะให้ทันเขา อย่างนักกฎหมายเราเนี่ย เวลาเขาตัดสินออกมาเฉยเลยนะครับ นี่ก็เอาหนึ่งเอาไปแก้ไขหน่อย ออกมาเลยนะครับ อย่างคุณจารุพันธ์เนี่ยเขาผู้หญิงแท้ๆ
คือถ้าผมรู้ว่า ไอ้พวกฝ่ายตรงข้าม นะครับ ไปทำอะไรที่ไม่ถูกต้องผมก็ไปต่อต้าน ภายใต้กฎหมายนะครับ
ดีใจนะครับที่เกิดเวทีสารเสวนาประชาธิปไตยอย่างนี้เกิดขึ้น เข้ามานั่งปุ๊บนี่ผมนึกว่ากลุ่มหมอตุลซะอีกนะครับ แต่ว่ากลุ่มเขามันต่างกับเรา เพราะของเขาอ้างประชาธิปไตยแต่ใจมันเป็นเผด็จการ